และแล้วครับเราก็มาถึง part สุดท้ายในซีรีส์เจาะลึกวิธีการเล่นทอแล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องสกิล rune ของสวมใส่และการ์ดกันไปแล้วใน part หนึ่งและ part สองครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดกลับไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นเดิมครับ ใน part สุดท้ายนี้นะครับแชมป์จะขอพูดถึง build ตัวละครของแชมป์เอง ว่าจากที่แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆไปแล้วใน part ที่ หนึ่ง และ part ที่ สองแชมป์ได้เอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์และ build ตัวละครของแชมป์เองอย่างไรครับ และพอเอา build เหล่านี้ไป test damage แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้าง และนำข้อมูลทั้งหมดครับมาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของตัวละครทอด้วยกันนะครับ ซึ่งจะได้บทสรุปกันสักที ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันว่า เราควรเล่นตัวละครนี้หรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ และเช่นเดิมครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้แชมป์ทำคลิปมาแบ่งปันกับเพื่อนๆต่อไปครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ หากพร้อมแล้วเราก็มาดูต่อกันเลยครับ เอาละครับ ก็มาดู build ส่วนตัวของแชมป์เองนะครับ คือเล่นเกมกับลุงเนี่ยว่าสตรีมเมอร์ build ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนบอกว่าแชมป์ใส่ relic ไม่สนฟรีนะครับ ดังนั้น build จะออกมาเป็นอีกแบบนะครับ build ของแชมป์นะครับ โล่ก็อย่างที่บอกครับ แชมป์ใส่ Dragon Slayer Martial Merit นะครับ ออฟที่แชมป์ใส่ครับ ก็คือ Op Armor Breaking Pen สี่นะครับ ติด Damage Increase นะครับ เพื่อเร่ง Damage สุดๆเลยแชมป์ก็อัพออฟจนสุดนะครับ เป็น Physical Damage สี่เปอร์เซ็นต์ Strength เต็มเห็นไหมครับ เราก็จะได้ Strength มาด้วย แล้วก็ Physical Damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนการ์ดครับการ์ด การ์ดก็ใช้เป็น Torso Card นะครับ ส่วนเกราะนะครับแชมป์ใช้เป็น Curse Armor ครับแชมป์ไม่ได้หวังเจาะเกราะนะครับแชมป์หวัง Pen สิบห้า ครับ เพื่อฆ่าผู้เล่น top tier นะครับออฟก็จะเป็น Moral สี่ นะครับ ในส่วนของผ้าคลุมครับก็ใช้ Lido Portal นะครับออฟก็เป็น Skill Damage ครับออฟแชมป์สุ่มออฟสองแถวนะครับ เอา Freeze กับ Stun ครับ ในส่วนของรองเท้าครับ ใช้ Rune Memorial นะครับออฟที่สุ่มได้เป็นออฟ Pen ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ Pen แรงสุดสำหรับแชมป์นะครับออฟที่สุ่มเป็นออฟสามแถวครับกัน Stun กัน Silent กัน Freeze นะครับสุ่มออฟสามแถวให้ได้สูงๆ นี่คือ the best เลยนะครับ ของช่องรองเท้าแล้วก็ช่องผ้าคลุมครับ ประดับนะครับแชมป์ใช้ Steel Ambition นะครับแชมป์ยังไม่มีไอ้ตุ้มหูนะครับ ก็สุ่มให้ได้ Off Physical Damage นะครับเต็ม อัพตีคนให้ได้เต็มนะครับออฟก็จะเป็นโจมตีใกล้นะครับ ถ้าติดฮิตได้ยิ่งดีนะครับเผื่อเราเปลี่ยนสายเล่นนะครับ อีกอันก็จะเป็น Steel Ambition เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใส่ Devil Governor Card นะครับ อีกใบก็เป็น Bio Baphomet Card ครับ ในส่วนอาวุธนะครับออฟแชมป์ใช้เจาะเกราะนะครับอ๋ออาวุธก็บวก สิบห้า นะครับ แล้วก็การ์ดที่ใส่ในอาวุธของแชมป์ก็เป็น Resentful บองกันนะครับ กับ Sword Card อย่างที่ได้แนะนำไป หมวกใช้ Busy Summer ครับ เพราะแชมป์ต้องการ Pen มาก ๆ เลย ของแชมป์ก็จะบวก Pen ไปอีก สิบ นะครับ Move Speed สอง นะครับออฟขอให้ติด Strength นะครับ มาทำออฟก็ได้ติด Strength ติด Attack ก็ดี แต่นี้ยังหาออฟดี ๆ ไม่ได้นะครับ การ์ดใส่เป็น Water ครับ เพราะว่าเน้น Damage ไปเลยนะครับ ส่วนหน้าครับก็ Aviation Goggle ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเพิ่ม damage คนเลือกออฟบ้านกิลได้ ถ้ารีออฟให้ได้ติดฮิตก็ดีนะครับ ส่วนปากครับแชมป์ใช้ Honey Bunny ครับ อยากได้ Move Speed นั่นเองนะครับ ออฟเป็นติด Attack ได้ก็ดี หลังครับเป็นหลังคู่บุญของแชมป์เลยครับ คือหลังหลับครับ ออฟเจาะเกาะครับ ส่วนหางครับ หางดีที่สุดก็ตัวนี้เลย เพราะว่ามันเพิ่ม Move Speed เพิ่ม Mobility ของเราครับ แล้วก็ Immobilize ได้ ที่สำคัญคือมันสุ่มออฟสี่ได้ เพราะมันสุ่มออฟสี่ได้เนี่ย จะทำให้ damage มันไปชดเชยกับหางกาชาอันอื่นๆนะครับ ในส่วนของของเงานะครับ ของเงา โล่แชมป์ใช้โลซ่านะครับ ก็จะเป็นออฟเพนนะครับ เกาะนี่บังคับไปเลยว่ากัน fear นะครับ แล้วก็ออฟเป็นเจาะเกราะนะครับ คุมเป็นคุมอลิสครับ ของแชมป์ได้ออฟดีวายเบสซิ่งติด stun นะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย อันนี้ก็ช่วยทำให้เราตายได้น้อยลง รองเท้าแชมป์ใช้เป็นหมายายครับ เพราะว่าออฟมันสวยนะครับ แชมป์ได้ Divine Blessing แล้วก็ออฟ Physical Damage ครับ ส่วนประดับครับแชมป์ใช้ประดับเงาอันนึงเป็น Fox Teeth ครับ เพื่อเพิ่มเวลาวิ่งไวนะครับ ก็บวก สิบห้า ก็เราจะวิ่งไวได้นานขึ้นมากๆนะครับ Sharp Blade นะครับ แล้วก็แน่นอนอีกอันแชมป์ก็ใช้เป็น Hermit Bundle นะครับ ออฟยังไม่ค่อยสวยมากนะครับ แชมป์ถือคอนกอสด้วย คอนกอสถ้ากิลเพื่อนๆมีก็ดีนะครับ มันช่วย damage ขึ้นเยอะเลย Mirror แชมป์ใช้เป็นมีด pen นะครับ เพื่อเพิ่ม pen อีก ยี่สิบอ่า mirror เกาะแชมป์ใช้เป็น Meteoric Armor นะครับ กัน stun freeze อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่า Relic แชมป์ใช้เป็น Golden Spirit Boat นะครับ อันนี้ก็เป็นของสวมใส่ของแชมป์นะครับ ที่ใช้ใน Guild War นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการบิวตัวละครทั้งสกิล rune ค่า status ของสวมใส่และการ์ดครับ ก็มาถึงวิธีการใส่ช่องสกิลแล้วครับ และการเล่นเบื้องต้นครับ การเล่นแบบเจาะลึกแชมป์จะขออนุญาตทำคลิปต่างหากนะครับ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวเกินไปครับ เพราะเทคนิคในการเล่นของทอมันเยอะจริงๆครับ ในส่วนของสกิลนะครับ ลองมาดูไปด้วยกันครับ ช่อง auto เนี่ยมันมีหลากหลายสไตล์มากครับ บางคนอาจเอาท่าโจมตีหลักนะครับ ที่เรียกว่าท่า Rolling Thunder ท่านี้นะครับ มาใส่ในช่อง auto เลยก็มีครับ แต่โดยส่วนตัวแชมป์ไม่ค่อยชอบเอาท่านี้มาใส่ในท่า auto ครับ เพราะเวลาเล่นเนี่ยมันพลิกแพลงลำบาก เพราะติด Channeling ของท่าหลักครับ และหลังจากติด Channeling ของท่าหลักมี cast delay หนึ่งจุดห้า วิครับทำให้เรากดท่าอะไรต่อเนื่องไม่ได้ครับ การโจมตีหลักของช่อง auto เหมาะกับการเอาไปลง dungeon มากกว่าครับ เช่นทอลง dungeon ต่างๆเนี่ยมันออก auto มันก็สะดวกกว่า ดังนั้นท่า auto ที่ควรใส่เลยครับ มี สอง ท่าหลักครับ หนึ่ง คือ Storm Barrier ครับ เพื่อให้เกราะป้องกันลมของเราเนี่ย on ตลอดเวลา และใส่ท่า buff อีกท่าหนึ่งครับ คือ Channeling ท่านี้ครับ หลังจาก buff แล้วมันจะได้มีผล หกสิบ วินาทีอยู่ตลอดครับ อีกท่าหนึ่งที่แนะนำเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับฉันไปเห็นต่างชาติเล่นกันมาบ่อยมากๆใน หกหก นะครับ เขาใส่ท่า auto Lightning King ไปเลยครับ คือท่านี้คือท่า Black Hole ครับ ท่านี้มีประโยชน์ในการใส่ช่อง auto คือจะช่วยให้ Black Hole ของเราออกตลอดครับ เราจะได้ไปโฟกัสกับท่าอื่นๆ ซึ่งทอเนี่ยมันต้อง channeling ตลอด มันต้องโฟกัสกับตำแหน่งการยืนครับ เวลาต้อง move ไปด้วย แล้วก็ยิงท่าไปด้วย มันจะเล่นได้ลำบากมากครับ แล้วก็สกิลท่ากดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปาค้อนหรือสายฟ้าหมู่ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องโฟกัสกับท่านี้ รวมไปถึงต้องเดินตลอดเวลาหลังจากที่เรา channeling ด้วยครับทั้งนั้นเวลาจะใช้ท่านี้มันเลยต้องโฟกัสหลายอย่างอาจจะทำให้เล่นลำบากครับแชมป์เลยใส่ Lightning King นะครับเป็นท่า auto ไปเลย แต่ถ้าบางคนคิดว่าเอ้ยมัน auto มันออกไม่ตรงมันออกในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการไม่ใส่ auto ก็ได้นะครับต่อให้ใส่ auto ไปได้เราก็จะสามารถบังคับได้นะครับว่าจะให้มันลงตรงไหนได้อยู่ดี เราก็สามารถกดได้นะครับ ส่วนท่ากดสกิลครับแชมป์จะแนะนำนะครับเรียงตามลำดับการกดครับ เรียงตามลำดับความสำคัญความถี่ของการใช้สกิลครับท่าแรกที่ใส่ในช่องโจมตีหลักเลยคือท่านี้ครับคือ Rolling Thunder มันคือท่าโจมตีหลักครับ ต่อด้วยท่า Channeling ท่าที่ สอง ครับ คือท่านี้ครับ Holy Resonance ครับ เพราะมันจะทำให้เราได้ เอช พี Shield แล้วก็เติมเลือดด้วยนะครับท่าต่อไปที่ใช้บ่อยๆครับก็คือท่านี้ครับ Trail of Storm ฉันใส่เป็นท่าลำดับที่ สาม นะครับ ฟ้าผ่าหมู่ ต่อด้วย Lightning King Black Hole ครับ แล้วก็ท่าปาค้อนครับ ส่วน Storm Barrier นี่เป็นเทคนิคนะครับ ขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆใส่ Storm Barrier นะครับในช่องสุดท้ายนะครับ เพื่อให้ดูว่าโล่เรายังเปิดอยู่หรือเปล่าในจังหวะการเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นจริงครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาเราเล่นจริงแล้วเราต้องเข้าเนี่ย เราจะเปิด auto ไว้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะ buff ทั้งหมดจนเสร็จเห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวนี้ครับ ติ๊กครับจากท่า Lightning ของเรานะครับ ที่เพิ่ม Stack ห้า Storm Barrier เปิดนะครับ แล้วก็จะ Auto Black Hole เห็นไหมครับ แล้วระหว่างที่เรา Channeling ไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปพะวงว่าเราจะโฟกัสกับ Black Hole หรือเปล่านะครับ และแน่นอนครับ เวลาเรา Channeling ท่านี้ครับ คือ Holy Resonance ครับ Black Hole มันก็จะ cool down อัตโนมัติ แล้วมันก็จะออกเองทีๆครับ เราก็จะสามารถโฟกัสกับการ Channeling เราได้เลย โดยที่เราโฟกัสกับการวิ่งเห็นไหมครับ เราจะไม่มีเวลามากด Black Hole การใส่ Black Hole ก็จะช่วยให้ Black Hole ออกเอง แล้วเวลาเราใส่ Holy Resonance เพื่อเพิ่มเลือด Black Hole ก็จะออกเองครับ โดย Black Hole จะยิงไปยังศัตรูตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ มัน random ไม่ได้ แต่เราสามารถกด Black Hole มือได้อยู่ดี เห็นไหมครับ ระหว่างที่เรา Channeling เพราะฉะนั้นการใส่ Black Hole ในช่อง auto ก็ช่วยให้เพื่อนๆเล่นได้สะดวกมากขึ้นครับ แล้วพอเรากด Holy Resonance ครับ ท่าทุกอย่างมันก็จะรีอัตโนมัติครับ ก็จะทำให้เราใช้ท่าได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปโฟกัสกับ Black Hole เห็นไหมครับ แล้วหมด Channeling เราก็จะสามารถยิง Black Hole ได้ตามปกติอยู่ดี โดยสรุปครับ ช่องสกิลของแชมป์ก็ใส่ตามนี้ครับ อีกอันนึงไว้ใส่ทำอะไรแชมป์ก็จะใส่ท่า buff หลักครับ เพื่อเวลาเราวิ่งออกจากบ้านนะครับ หรือเราตายเกิดเราจะได้กดคอหมาได้นะครับ หรือเวลาจำเป็นที่เราต้องช่วยตีหิน เพื่อนๆอย่าลืมใส่ช่อง Auto Attack ไว้นะครับ trick หนึ่งนะครับ จริงๆ ขออนุญาตแลกเปลี่ยนในคลิปนี้เลยคือ Sword อ่า Kingdom Sword นะครับ ที่เพื่อนๆใช้กันที่เป็นท่าดาบที่โจมตีออกมา แล้วเป็นท่านี้นะครับ เดี๋ยวแชมป์ขอใช้ให้ดูนิดนึง คือ Kingdom Sword คือท่านี้นะครับ ที่เพื่อนๆเวลาเล่น หกหก จริงๆ damage มันสูงนะครับ แต่ทอใช้ไม่ได้นะครับ ทอสกิลอื่นที่ไม่ใช่สกิลของทอไม่สามารถใช้ระหว่าง Channeling ได้ ที่เพื่อนๆดูนะครับ Thor Arrival เนี่ยเลเวลสี่มันจะบอกบอกเลยว่าเมื่อทอใช้ Channeling Skill จะสามารถใช้ use non channeling skill ของทอเท่านั้น แปลว่าระหว่างเราใช้ Channeling Skill เราไม่สามารถมุด เราไม่สามารถใช้คอหมาวิ่งไวได้เห็นไหมครับ เราไม่สามารถใช้คอหมาวิ่งไวได้จนกว่า Channeling เราจะหมดเราค่อยใช้คอหมาได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรา Channeling เราไม่สามารถยิง Sword of Kingdom ได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นครับ Sword of Kingdom หรือท่าอื่นๆใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทอไม่ต้องใส่ท่า Sword of Kingdom นะครับในช่อง auto เพราะมันไม่ออกครับ ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ คือการ test damage ครับ จะได้ตัดสินใจได้สักทีครับว่า อาชีพทอเนี่ยคุ้มค่าแก่การลงทุนหรือไม่ แชมป์จะกินอาหารแบบใน war เลยนะครับ คือกินอาหารกันตายครับ กินอาหาร B ทุกชนิดนะครับ กิน Slow Attack Alloy ครับ หุ่นที่เราจะเซตนะครับ เราจะเซตหุ่นตามนี้เลยครับ คือ Demi Human นะครับ ขนาดกลาง เกราะเนี่ยขั้น สี่ ครับ Attribute เนี่ยเป็น none ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฉันจะได้ test damage ว่า damage ของลมทอเป็นอย่างไร และ Dummy Strength เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากของที่ใช้เนี่ยนะครับ มันเป็นของใน war ครับ ซึ่งมันไม่แสดงผลฉันขออนุญาตเปลี่ยนของสัก สอง ชิ้นนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็น damage ที่แท้จริงครับ พอหุ่นเราเซตสุดไว้เลยนะครับว่า damage ในทอเป็นเท่าไหร่ เราจะทำการ buff ทอให้ครบครับ โดยใช้ท่า ท่านี้นะครับ คือท่า Lightning Power เพื่อ buff เอา stack ครับ เพื่อนๆดูมุมของจอนะครับ stack ขึ้นมาแล้วครับ สอง สาม สี่ ห้า เพิ่ม Wind Coefficient ครับ เรามาดูเลยครับแชมป์จะใช้ท่าแรกก่อนนะครับ คือ Test Core Passive หลักของทอครับ คือ Thor Arrival ที่มีค้อนบินของเรานั่นเองครับแชมป์จะใช้ Skill Channeling นะครับ ที่ไม่มีความโจมตีครับ Skill Thor Arrival เนี่ยคือท่านี้นะครับ ตอนนี้แชมป์ใช้ Test ที่ Level เจ็ด นะครับ ความรุนแรง สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูกันนะครับ Stack ห้า damage ค้อนที่ออกไปเนี่ยอยู่ราวๆ สอง ล้านนะครับ แต่แกว่งพอสมควรเลยนะครับ ล้านบ้าง ล้านห้า ล้านเจ็ด ล้านเก้า สามแสนนะครับแชมป์ไม่เปิดเกาะลมนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็น damage ได้ง่าย ไม่งั้นมันจะมีประจุนะครับ ลองดู damage กันครับ สองล้านแปด โดยประมาณ สองล้านสาม เก้าแสน แกว่งๆอยู่ราวๆหนึ่งล้านนะครับ ถึงประมาณ สาม ล้านกว่าๆ คือทอเนี่ยค่อนข้างแกว่งเยอะ แต่ damage โดยรวมเนี่ยถือว่าดี เพื่อนๆอาจจะสงสัยครับว่า เอ้า แล้วถ้าเกิดเจอทอใส่เกราะธาตุลมเป็นไง เราลองมาดูกันครับ จะเห็นว่าต่อให้ใส่เกราะธาตุลมเนี่ย damage จะหายไปราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะทอมี Counter Coefficient อยู่ ห้าสิบ นะครับ จากการ buff เพราะฉะนั้นต่อให้เป็น damage ธาตุลมครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจครับ ว่าเข้าแน่ๆอยู่ดีเห็นไหมครับว่า สอง ล้าน แล้วท่านี้เป็นท่าโจมตีหลักครับ ก็คือเป็น Core Passive ที่โจมตีหลักยังไง ท่านี้ก็ใช้ได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา buff Storm Barrier ด้วยนะครับ เวลาเราใช้ท่านี้ครับ จะเกิดประจุด้วย จะมี damage damage แดงเด้งแถมนะครับ ต่อให้มันไม่ค่อยแรงมาก แต่มันก็ถือว่าช่วย damage เราได้เยอะครับ ก็คือช่วยไปถึงประมาณแสนเจ็ดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าหลัก ท่าต่อไปนะครับที่เราจะทำการ test damage กันก็คือท่าโจมตีหลักครับ แต่แฮมจะไม่ใส่เกราะลมแล้วนะครับ damage มันดูยาก ท่าโจมตีหลักของเราคือท่า ท่านี้ครับ คือ Rolling Thunder ครับ Rolling Thunder ที่จะยิง Channeling อย่างที่แฮมอธิบายไปเนาะ ไอตัว Channeling จึ๊ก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 เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวินาทีนะครับ ลองมาดู damage กันครับ จะเห็นว่ามันรัวขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่เพื่อนๆจะสังเกตว่า damage ดูยากครับแชมมาตรงนี้ดีกว่าครับ เราจะได้เห็น damage กันชัดๆนะครับว่า damage เป็นอย่างไร หุ่นทุกตัวในนี้นะครับ ถูกเซตนะครับให้เป็นขั้นสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Demi Human Medium นะครับ Non Armor ขั้น สี่ Dummy Strength ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมขออนุญาต buff สายฟ้าก่อนนะครับ เพื่อเอา stack โอ้โห ค้อนไปไกลมากนะเพื่อนๆดู ค้อนก็ขยันจริงๆ อ่ะ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นท่าโจมตีหลักของเราครับ จะเห็นว่าถ้ายิงโจมตีหลักจริงๆอ่ะ หวังผลได้เลยนะครับ วิ่งอยู่ราวๆ ห้าหก แสนนะครับ ไปจนถึงล้านนะครับ ล้านเจ็ด ล้านสี่มีนะครับ แล้วก็พอมันแถมกับประจุแดงที่ออกไปจากเกาะลมเราแล้วเนี่ย ก็ damage จัดว่าสยองพอสมควรเลยนะครับ พอบวกกับค้อนอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายิงตัวเดียวเนี่ย หรือเราเจอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ดู damage ที่ยิงเนี่ยโหร่วงแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเปิดเกาะลมมี damage แดงด้วยนี่คนละเรื่องเลย โดยรวมแล้ว damage นะครับ ต่อ tick เนาะวิ่งเลยเนี่ยตั้งแต่ สามแสน ไปจนถึงล้าน สองล้านก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น damage ค่อนข้างแกว่งเยอะทอครับ แต่ถามว่า damage โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ เราลองมาดูท่าโจมตีท่าที่สองของเราครับ คือ Ultra Lightning ครับ ที่ทอปาค้อนนะครับ ก่อนที่จะโจมตีขออนุญาต buff stack ลมให้ครบนะครับ เพราะปกติเราจะ buff stack ลมให้ ห้า stack ตลอดเวลา ถ้าค้อน Ultra Lightning นะครับ คือปาค้อนไปที่พื้นนะครับ ค้อนจะติดอยู่ที่พื้นนะครับ แล้วก็เด้ง damage อีก ห้า tick ครับ ทุกวินาที จริงๆ แถมประจุด้วยนะครับ ท่านี้ค่อนข้างโหดเลย แล้วก็ถ้าเรากดซ้ำมันก็จะไปปรากฏในจุดที่เราปาค้อนไป ลองดู damage นะครับ ล้านครับ แล้วก็เด้งอีก หกแสน สี่แสน สามแสน หกแสน ล้านหนึ่ง damage โดยรวมถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผม buff ประจุก่อน ลองมาดู damage เป็นหมู่ดูนะครับว่าถ้าเกิด damage เป็นหมู่เนี่ย damage เป็นอย่างไร เพราะว่าค้อนเนี่ย ไอ้วงที่แชมป์กำลังชี้เนี่ยคือวงรัศมีที่ค้อนแสดงผลต่อนะครับ แต่เวลาปาค้อนทุกตัวที่อยู่ในระยะวงจะโดนหมดนะครับ จะโดนเป็นเส้นตรงที่ค้อนวิ่งเลย แล้วก็โดน เนี่ยครับอีกห้าวิ เพื่อนๆสังเกตดูที่ไอคอนนะครับ ไอคอนของท่า Ultra Lightning เนี่ย มันจะมีระยะเวลาให้เราอีกห้าวิครับหลังใช้ เห็นไหมครับ ไอคอนจะเปลี่ยน ถ้าเรากดปุ๊บเราจะเด้งไปแล้วทำ damage อีกรอบ แปลว่าถ้าเกิดไอคอนมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นการแสดงผลโดยค้อน แล้วก็ติด damage ประจุแดงด้วยนะครับ โดยรวม damage ก็คือประมาณล้านสองล้านนะครับ ไม่นับ damage ที่ได้จาก Channeling ค้อนและ damage แดง แล้วก็ damage ต่ออีกห้าวิที่เด้งเรื่อยๆ ซึ่ง damage ห้าวินะครับ เราลองมาดูกันว่าพื้นที่เราปาไปเนี่ย damage ห้าวิเด้งเนี่ย สามสี่ แสนไปจนถึงล้านนะครับ ล้านไปปลายก็มีว่า damage โดยรวมของท่านี้ก็ใช้ได้ ท่านี้ต้องระวังนิดนึง ท่านี้ติด land นะครับ ท่านี้ปาค้อนไปที่พื้นเป็น skill ลงพื้นติด land แต่ถามว่าแรงไหมรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็หวังผลได้ในกรณีที่ตรงนั้นไม่มี land เพื่อนปาอันนี้ไปได้เลย แล้วก็มาถึงท่าสุดท้ายครับ ท่าเรียกว่าเป็นไม้ตายสุดยอดของทอเลยผมชอบมากๆก็คือท่า Trial of Storm นะครับ ท่านี้ Damage Coefficient มันแรงมาก คือ สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยระยะกว้างถึง สิบสอง เมตร โจมตีศัตรูได้ถึง สิบ คนนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาต buff สายฟ้าก่อนนะครับ และให้เต็ม ห้า stack แล้วลองมาดูกันว่า damage เป็นยังไง อันนี้ผมไม่ได้กินหินธาตุลมนะครับ ถ้ากินหินธาตุลมมันจะแรงกว่านี้อีก อันนี้คือท่าสายฟ้าครับ ล้านหนึ่งครับผม โดยประมาณ แล้วก็เทคนิคที่บอกไปแล้วคือถ้าเรากดท่า How Holy Resonance นะครับ มันจะลด cooldown เพื่อนเห็นไหมครับว่า cooldown มันลดลงนะครับ อ่ะ เราลองมาดูกันอีกทีนะครับ ท่าสายฟ้าครับ damage อยู่ สี่ ล้าน มันค่อนข้างแกว่งเลยนะครับ คือตั้งแต่ล้านกว่าๆไปจนถึง สี่ ล้าน อีกอันนึงที่อยากให้ดูคือเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ระยะการยิงมันไกลแค่ไหน เพื่อนๆจะเห็นว่า สอง จุดนี้คือแทบจะสุดจอแล้วนะครับ เวลาเราเล่น Guild War และฉันจะกดท่า Trial of Storm นะครับ ระยะยิงนี่คือนรกแตกมากครับ พูดเลยครับว่า ระยะยิงของ Trial of Storm เนี่ยโหดมาก เพื่อนๆสามารถยิง safe ๆได้ เทคนิคอีกอันนึงคือยิงทะลุเสายิงทะลุขั้นได้นะครับ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามอยู่หลังกำแพงอยู่บนบันไดท่านี้ยิงโดนนะครับ เรามาสังเกต damage กันอีกรอบนะครับ damage คือแรงมากครับ เด้งไปถึง ห้า ล้านได้ แล้วถ้ามุดเนี่ยโดนแรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นศัตรูที่มุดเนี่ยตายแน่นอน ดูความแรงนะครับ แต่บางทีเนื่องจาก coefficient มันเยอะ พอ สี่พัน ปุ๊บค่าแกว่งมันเยอะ พอไปคูณแล้วเนี่ย มันจะทำให้ damage มันแกว่งแต่หลักแสน เมื่อกี้นะครับ สี่แสนจนถึง สี่ ล้าน ซึ่งโดยรวมเนี่ยเฉลี่ย damage มีเป็น เก้าแสนล้านแน่นอน พอเราเซตหุ่นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ยังเข้าหลักล้านได้เนี่ย ถือว่ารุนแรงมากๆนะครับ ลองมาดู damage กลุ่มดีกว่าครับว่าเวลาเราใช้แบบนี้ขอเพิ่ม coefficient เรื่องสายฟ้าแป๊บหนึ่งครับ ลองมาดู damage กลุ่มนะครับ เวลาเรา buff ครบๆนะครับ แล้วเราใช้กดฟ้าผ่านะครับ จะเห็นว่านอกจากฟ้าผ่าแล้วยังติดประจุเลือดเด้งต่ออีกนะครับ พอเจอ damage ที่รุนแรงค้อนระยะไกลมากๆนะครับ ค้อน อ่ะ ลองมาดู damage จะเห็นได้ว่า damage เนี่ยยังไงก็เป็นล้านครับ แล้วก็อย่างที่แชมป์ได้บอกไปนะครับว่าระยะโจมตีมันไกลสุดๆ ก็จะทำให้ใช้เป็น damage หวังผลในการปิดเกมหรือเปิดเกมได้เลย เพราะว่ารุนแรงมากๆ หลังจากยิงไปแล้วศัตรูมุดหลบไม่ได้ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นท่าโจมตีหลักๆทั้งหมดนะครับของทอสี่ท่า คือ Call Passive นะครับ Rolling Thunder นะครับ Trial of Storm แล้วก็ Ultra Lightning ครับ เอาละครับ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ มาสรุปข้อดีข้อเสียของอาชีพทอครับ เทพเจ้าสายฟ้า อาชีพฮีโร่คลาสใหม่ของ อาร์ โอ เอ็ม กันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์เรื่องการบิวของตัวละครเจาะลึก skill นะครับ Damage Test กันไปแล้ว ก็มาสรุปกันสักทีครับว่าทอน่าลงทุนไหม ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ว่าแชมป์ได้นำทอไป Guild War มาแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วลองวิ่งเล่นใน หกหก มานิดหน่อยนะครับทำให้ได้ข้อสรุปมา แต่นี่เป็นข้อสรุปจากความเห็นส่วนตัวและประสบการณ์นะครับ ซึ่งอาจคิดว่าต้องใช้เวลาอีกสักนิดถึงจะสรุปได้อย่างจริงจังว่าทอเป็นยังไงกันแน่ เอามาเริ่มที่ข้อเสียก่อนเลยดีกว่าครับ ข้อเสียหลักๆของทอเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสำคัญเลย ห้า อย่างนะครับ หนึ่ง คือทอไม่มีท่าเอาตัวรอดครับ การไม่มีท่าเอาตัวรอด ไม่มีกันตาย ไม่มี parry นะครับ แบบวาคิลี่หรือธนาทอสเนี่ยทำให้ทอบางมาก ต่อให้ทอจะมี damage กันธาตุก็ตามนะครับ แต่พอไม่มีท่าเอาตัวรอดทำให้วิธีการพลิกเกมเนี่ยค่อนข้างยาก สอง ครับ ทอเนี่ยจะโจมตีเป็น damage ธาตุลมเพียงอย่างเดียว ทำให้เจอหินธาตุลมเจอการ์ดโดเกบี้นะครับ ต่อให้มี damage counter coefficient ก็ยังแก้ทางได้ง่ายนะครับ สาม ครับ ทอมี mobility ที่ต่ำครับ ไม่มีท่าโดดแวบๆ แบบงูแบบเสกนะครับ ต่อให้มีท่าโดดเนี่ย โดยการปาค้อนก็ตามเงื่อนไขการใช้ skill ก็ยาก ไม่ได้โดดปุ๊บไปเลย โดดปุ๊บจะมี delay อยู่นิดนึง แล้วก็สามารถโดดได้ภายใน ห้า วินาทีเท่านั้น ทำให้มีข้อจำกัดครับ mobility ของทอเลยต่ำมาก แถมขี่สัตว์ channeling ก็ไม่ได้แบบวาคิลี่เวลาเปิดวงใช่ไหมครับ เราขี่สัตว์ได้ ทอทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องพึ่ง move speed เป็นอย่างมากนะครับ อันต่อไปเป็นข้อจำกัดของอาชีพสายฮีโร่ครับ คือพึ่งพา rune ครับ ทอจะเก่งเนี่ย rune ต้อง สี่ทับเจ็ด นะครับ ถึงจะถึงจะมี damage ที่คงเส้นคงวา แล้วก็เล่นได้ง่าย และ the best เลยคือ เจ็ดเจ็ด ทำให้ต้องพึ่งพา rune จำนวนมากครับ สุดท้ายครับ damage แรงก็จริงนะครับ แต่ damage แรงมาจาก Attack เพียงอย่างเดียวครับทำให้สมุดของเพื่อนๆนะครับ และ build item ต่างๆเนี่ยจำเป็นมากๆ ของต้องแน่นมากๆ ถึงจะเล่นได้แบบหวังผลได้นะครับ ไม่เหมือนธานาทอสหรือวาคิลี่ที่ damage หลักๆเนี่ยมาจาก เอ ที เค บวก เอ็ม เอ ที เค ทำให้ดัน damage ได้ง่ายครับ อันนี้เป็น ห้า ข้อเสียหลักนะครับ ลองมาดูข้อดีกันดีกว่าครับ ข้อดีของทอก็มีนะครับ แล้วแชมป์ถือว่าดีมากๆเลย หนึ่ง คือ damage รุนแรงมากๆ ต่อให้ damage เป็นธาตุลมที่มี skill กันได้ง่ายต่างๆ ก็ตามนะครับ แต่ทอเนี่ยมี skill multiplier ที่สูง ต่ำๆก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าหลักๆเนี่ยคือ สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พอ skill damage multiplier สูงบวก Elemental Counter Coefficient ที่มันสูงมากๆเนี่ยทำให้ damage หวังผลได้อย่างต่อเนื่อง และต่อให้โดน damage ธาตุลม ต่อให้เป็น damage ธาตุลมไปโดนตัวธาตุลมก็ damage ยังแรงครับ สอง ทอเล่นได้ง่ายครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ขี้เกียจกดท่าเยอะทอก็แค่ channeling ใส่ auto และหาจังหวะเดินในตำแหน่งที่ถูกต้องก็จะสามารถเล่นได้ง่าย ๆเลยครับ สาม ครับ ไม่ต้องใส่ขุด อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันชอบมากเลยครับ ไม่ต้องใส่ขุด ไม่ต้องมองมุดนะครับ เอา relic ช่องมองมุด หรือถ้าการ์ดโฮลองไปใส่อย่างอื่นได้เลย เพราะมีท่า Trial of Thunder ครับ สายฟ้าฟาดนะครับทำให้โดนศัตรูแน่นอนนะครับ และแถมศัตรูมุดต่อไม่ได้อีก และ cooldown ค่อนข้างสั้นครับทำให้ใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ ต่อไปนะครับ ทอมี skill ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งครับ คือ heal ตัวเองได้ มีเกราะตัวเอง เอช พี Shield นะครับ และยิ่งโจมตียิ่งมีเกราะทำให้เวลาเข้าต่อให้มันไม่มีท่าเอาตัวรอด มันก็ยังมีเกราะที่ทำให้เข้าได้ต่อเนื่องครับ ต่อไปนะครับ ต่อให้ติด cooldown นะครับ หรือ Force Status ก็ยังคงเล่นได้ครับ อันนี้คือความเลวร้ายของทอครับ เนื่องจาก rune เจ็ดเจ็ด อันนี้เป็นนรกมากเลยนะครับ เพราะ Channeling ของเรายังอยู่ไม่โดนขัดขวางครับ ระหว่างที่เรา Channeling นะครับ โดนหยุดโดนอะไรใดๆก็ตามโดน stun โดนอะไรค้อนทอก็ยังออกนะครับ เอลดึงมาบางทีเอลโดนค้อนทอหน้าหงายเลยนะครับ แทบจะออกมาเคาน์เตอร์ท่าเอลเลยนะครับ คามูกันไม่ได้นะครับค้อนทอ และสุดท้ายครับ ข้อดีของทออีกท่าหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือ Lightning King ครับ หรือ Black Hole ข้อดีสุดๆเลยคือมันโคตรเท่ครับ ไม่ใช่ครับ ข้อดีสุดๆเลยคือมันใช้ได้ต่อเนื่องมากๆ มันรวมคนไม่มีอะไรแก้ทางได้ แต่งูลบได้นะครับ งูลบ Black Hole ได้ แต่โดยรวมเนี่ยมันออกได้บ่อย เลยเป็นท่าขัดขวางศัตรูที่ออกได้บ่อยครับ โดยสรุปนะครับ เมื่อเทียบข้อดีข้อเสียแล้ว อย่างที่ทำได้วิเคราะห์ไปนะครับ ทอเนี่ยมีลักษณะการเล่นที่เฉพาะตัวครับ เน้นทำ damage damage สูงมากครับ จัดว่าเป็นอาชีพ damage หลักของ Guild War อีกอาชีพหนึ่งได้เลย แต่อย่างที่บอกนะครับ ทอไม่สามารถมาแทนที่วาคิลี่ damage นะครับ หรือแอด damage หรืองู damage ได้นะครับ เพราะบทบาทคนละบทบาทกันครับ สาเหตุหลักๆมีอยู่ สอง ประการครับ หนึ่ง คือทอไม่มีท่า debuff ที่หวังผลได้แบบหักดาบของวาคิลี่ครับ ซึ่งวาคิลี่ damage จะมี ภาษีที่ดีกว่าตรงนี้ครับ เพราะเวลา fight สำคัญวาคิลี่เข้าจะทำให้ทีมได้เปรียบ ถ้า Lightning King ของทอทำให้ทีมได้เปรียบแต่ไม่ Impact เท่ากับวาคิลี่หักดาบครับ เพราะว่าศัตรูที่อยู่ใน Black Hole ยังคงใช้สกิลได้อยู่ดีนะครับ ประการที่ สอง ครับ ความคล่องตัวในการเข้าไปทำ damage ทอไม่เหมือนแอดนะครับที่ซอกแซกซอกแซกวิ่งได้นะครับ หรืองูที่โดดไปโดดมานะครับ ทอเวลาจะเข้าไปทำ damage คือวิ่งเข้าไปดุยๆเลยครับแอดยังมีมุดยังมีโดดกลับมีหลบหลีกที่สูง เช่นเดียวกับงูครับ ที่โดด ได้นะครับ มีหลบหลีกสูงวาง position ในการทำ damage ได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นทอจึงไม่สามารถมาแทนที่วาคิลี่แอดหรืองูใน war ที่จะเป็น damage หลักได้ แต่เนื่องด้วยทอมี damage ที่สูงมากครับ และต่อเนื่องมากๆ แถม damage เป็นกลุ่มครับ การเล่นใน guild war จึงถือว่าในกิลเนี่ยมี damage หลักเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เพื่อสร้างความหลากหลายได้เลยครับ ดังนั้นโดยสรุปครับ ถ้าเพื่อนๆอยากไปทอเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ หรือเบื่อแล้วที่จะเป็นวาคิลี่ฆ่าได้ไม่เยอะนะครับ หรือเบื่อแอดตายบ่อยนะครับ การมาเล่นทอก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการวิเคราะห์แบบเจาะลึกการบิวตัวละครของเพื่อนๆในอาชีพทอเทพเจ้าสายฟ้าอาชีพฮีโร่คลาสใหม่ของ ROM ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในการไปปรับใช้กับการเล่นทอของเพื่อนๆให้สนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแชมป์วิเคราะห์ผิดพลาดอะไรไปนะครับ มีข้อมูลที่ผิดพลาดในคลิปนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แชมป์พัฒนาทำคลิปมาแบ่งปันกับเพื่อนๆต่อไปครับ ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ